ฉันคือดวงวิญญาณแห่งความสงบ
สันติ สันติ
เหมือนพระที่เรียกตัวเองว่าอาตมา
อาตมา
นะครับเหมือนกันนะครับแล้วก็
อาตมา
ขออาจารย์แก้วการแนะนำ
อันนี้ อันนี้ผลงาน
วิทยากรหน่อยเพราะว่าวันนี้ต้องใช้สองคนดรแก้วการชูเฉวตนะอดีตรองคณบดีคณะวารสารศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เพิ่งเกษียณไปเมื่อสิ้นปีที่แล้วนะครับก็
อ่า ใหม่ๆอันนี้เป็นผลงาน
อาจารย์แก้วการจะแนะนำ
เนื่องจากวันนี้เป็นหัวข้อ
ที่ สิ้นปี
สมาธิบำบัดแบบราชโยคะ
ปีที่แล้วด้วย
ก็ ขออนุญาตเอาผลให้ดูนิดนึงนะคะ
โอเค
อันนี้คือผลเบาหวานของดรอิทธิกรวัฒนะ
มันปีเดียว เกิด
นะคะซึ่งเป็นการที่เบาหวานขึ้นอีกครั้งหนึ่งในรอบที่สองนะคะ
ปีอาจารย์
ก่อนหน้านั้นเนี่ยอาจารย์เคย สิบสามจุดแปด
เอช บี เอ วันซี
เอชบี เอ วัน ซี แล้วก็ลดลงไปได้เหลือ ห้าจุดแปด นะคะ
ภายในเวลาหกเดือน
อ่า อันนี้ก็คือเมื่อกันยาปีที่แล้วอาจารย์มีปัญหาสายตา
นี่ผลงานปัจจุบัน
คือมองไม่เห็นตาเบลอไปตรวจ จากสูแพทย์ อันนี้คืออยากจะเรียนว่า Modern Medicine รักษาอวัยวะ แพทย์ก็ดูแต่ตาไม่ดูอย่างอื่น พอเราไปเช็คน้ำตาล น้ำตาลอาจารย์ขึ้น ตอนนั้นคือ สิบสอง เศษ แล้วหลังจากนั้นอาจารย์ก็ฝึกลดลงมาเหลือ สิบจุดสอง เมื่อเดือนกันยา สองสาม ธันวา สองสาม เหลือ เจ็ดจุดเก้า มกราสองสี่ ขยับขึ้นไปเป็น แปดจุดหนึ่ง มีนา สองสี่ ลงมาเหลือ หกจุดเก้า แล้วก็เมษา สองสี่ คือ ยี่สิบสี่
ผลงานปัจจุบัน
นะคะ
ดีมากเลย
เอ่อ เอ่อ สี่จุดแปด
สิบ
ปกติ แล้วก็เมื่อวานนี้อาจารย์ไปตรวจตา เพราะว่าหมอนัดฉีดยาตา ช่วงแรกนี่คือ สองสัปดาห์ฉีดทีหนึ่ง เข็มหนึ่ง สองหมื่นห้า สองสัปดาห์ฉีดทีหนึ่งนะคะ แล้วก็พอช่วงหลังก็เริ่มห่างเป็นสาม แล้วก็ ช่วงสุดท้ายนี่คือเดือนหนึ่ง นี้เดือนเดือนที่
หมอหมอบอกว่าจะต้องฉีดติดต่อกันสองปี
สองปีถึงจะกลับเข้าคือเขาเรียก
แต่ตอนนี้สี่เดือนเข้าสู่ปกติ
โรคสงบ เขาใช้คำนี้ โรคสงบคือสองปี แต่นี้ก็คือขณะนี้คือโรคสงบแล้ว เพราะว่าเมื่อวานนี้ก็คือฟิล์มที่ขึ้นเนี่ย คือลงมาอยู่ในเกณฑ์ปกติหมดแล้ว แต่ส่วนหนึ่งมาจากที่อาจารย์ control เบาหวานได้ด้วย สี่จุดแปด อาจารย์ใช้อะไร อาจารย์ใช้สามอย่าง R E D Red ตัวแรกที่หนึ่ง R
ราชโยคะ
ราชโยคะ Meditation
ราชโยคะ
Meditation
E
Ex
Exercise เบาๆนะ
Exercise
เพราะอายุขนาดนี้แล้วหนักไม่ได้
อาจารย์ยังอายุ
ขี่จักรยานค่ะ
อายุน้อยอยู่เลยครับ
ขี่จักรยานกับเดินบนลู่แค่นั้นนะคะ
อ่า
D
exercise
Diet
Diet อาหาร
that
อันนี้ก็คือคุมอาหาร
R E D
ก็คือพอดีอาจารย์ทำมาทาน
อาร์ อีดีเร จำง่ายดี
red
ทานมังสวิรัติอยู่แล้ว แต่ว่าอาจารย์ทานมังสวิรัติและออกกำลังกายมาเป็นก็คือเป็น
แต่ถ้าเป็นอีสานก็ D E R เดอ
ปกติ เป็นปกติอยู่แล้ว แต่ว่าสิ่งที่เห็นได้ชัดก็คือการฝึกราชโยคะ
เด้อ R E D
โดยเฉพาะ Advanced ราชโยคะ
red
ซึ่งเรากำลังจะเปิดหลักสูตรก็คือเคลียร์คลื่นพลังงานลบ
อืมราชโยคะ
เติมพลังงานบวกล้างกรรมนะคะ ตัวนี้ส่งผลค่อนข้างสูงมาก
ล้างกรรมนี่มัน
แล้วก็เมื่อสองอาทิตย์ที่แล้วเราเปิดหลักสูตรอบรมเรื่อง Life Energy อันนี้คือผลนะคะ จากคนที่เขาไปอบรมมา ลูกลูกเขาก็นั่งอยู่ตรงนั้นนะคะ แล้วก็แถวข้างๆที่เห็นเนี่ยคือ Master of Reiki แปดคน นั่งเรียนอยู่ด้วยกันนะคะ คนหนึ่งมาจากสิงคโปร์ที่เห็นใส่เสื้อเชิ้ตสีน้ำเงิน อันนั้นคือคนสิงคโปร์นะคะ เขาก็มี center อยู่ที่สิงคโปร์ด้วยมาเรียน
เป็นคนอินเดียแต่มาอยู่ที่สิงคโปร์
นะคะ อันนี้ก็คือเนี่ยค่ะ เขาก็บอกว่าเนี่ยคือผลที่ได้ก็คือนั่งอยู่บนรถขณะอยู่บนทางด่วนเกิดปวดท้องขึ้นมาอยู่อย่างรุนแรง คาดว่าเกิดจากลม เพราะว่าเขาเป็นคนที่มีลมในตัวค่อนข้างเยอะนะคะ ก็เลยรีบหมุนจักระแต่จำไม่ได้ว่าสีอะไร <laughs> ก็เลยเดาว่าช่วงท้องน่าจะเป็นจักระสองและสามนะคะ เขาก็เลยใช้สองสีนี้ตามหลักสูตรที่ได้เรียนไป ไม่ถึงอึดใจอาการปวดท้องทุเลาทันทีหายปวดภายในไม่กี่นาที แล้วก็มีเลอลมออกจากท้องตามมา เขาก็ตอบมาว่ารู้สึกทึ่งในพลังจักระจึงเรียนให้อาจารย์ทราบค่ะ
อืม
นะคะ แล้วก็ดื่มน้ำที่ขอพลังจากอาจารย์ผลเลือดล่าสุดน้ำตาลจากหนึ่งร้อยสามสิบแปดเหลือหนึ่งร้อยสาม น้ำตาลสะสม ห้าจุดแปด เหลือ ห้าจุดสาม
โอ้เขา
นะคะนี่คือผลจากการไปฝึก อย่างที่บอกค่ะ ของอาจารย์อิทธิกรหลักสูตรคือ Self Healing รักษาตัวเอง เอาวิธีการไปใช้แล้วดูแลตัวเองนะคะ ส่วนอันนี้อีกเคสหนึ่งค่ะ ไม่ไหวเพราะว่าปวดมากเนื่องจากเป็นมะเร็งต่อมลูกหมาก
อืม
แล้วก็ admit กระทันหัน คือเข้าโรงพยาบาลแล้วเขาปวดเขาไม่ได้นอนนอนไม่ได้ เขาก็ขออาจารย์ให้ส่งพลังให้
นอนนอนชั่ววันละหนึ่งชั่วโมง
วันละหนึ่งชั่วโมง คือเผอิญว่าเป็นพี่ชายของลูกศิษย์นะนะคะ อาจารย์เขาก็เลยโอเค นัดหมายเวลาแล้วก็ส่งพลังให้ เขาก็เลยรายงานผลมาค่ะว่าเมื่อคืนพี่เขานอนได้บ้างไม่ทรมานมาก
ฤาษีตุ้มทำได้
แต่ที่แปลกที่สุดคือหลังจากอาจารย์ส่งพลังให้ไม่มีไข้อีกเลย
แต่ฤาษีไปเรียนกับโยคะก็ได้นะ เก้าพันเก้า
ไข้หายอาการปวดลดลงแล้วก็ดูสดใสขึ้น
แต่ก็เรียนอันนี้
นะคะ แต่ว่าเนื่องจากเขาไม่เคยอบรมอะไรกับเรา เพราะฉะนั้นการรับพลังงานของเขาเขาเรียกเปิดเปิดปิดปิด <laughs> เดี๋ยวเปิดเดี๋ยวปิดเดี๋ยวเปิดเดี๋ยวปิดอยู่อย่างเงี้ยนะคะอาอาจารย์ก็ต้องเอ่อแบบคอยกระตุ้นให้ให้เขาเปิดรับนะคะ
อืม อืม
ก็ แล้วก็เผอิญว่า ลูกศิษย์ของอาจารย์คนนี้ก็กำลังตั้งครรภ์อยู่ด้วยพอดี
อ่า
ก็ช่วงที่อาจารย์ส่งพลังอาจารย์ก็บอกให้เขาว่ารับพลังด้วย คือหมายถึงตัวลูกศิษย์อาจารย์นะ ให้ตัวเขารับพลังด้วย เขาก็บอกว่าลูกเขาดิ้นเมื่อคืนนี้นะคะ เขาก็บอกมันมหัศจรรย์ <laughs> นะคะ อันนี้ก็คือส่วนหนึ่งของผลนะคะ
ลูกดิ้นเลย
พวกนี้คือเราจะไม่ทราบเลยถ้าหากว่าผู้เข้าเรียนไม่ได้ส่งมาให้เรานะคะ ก็
เป็นรุ่นเดียวรุ่นเดียวกับคุณเล็กด้วยนะครับ
ค่ะ <laughs> นะคะ วันนี้เราจะคุยกันเรื่องสมาธิบำบัดแบบราชโยคะนะคะ
ขายดี
ไม่ใช่เพียงแค่ทำให้จิตสงบเท่านั้น แต่ถ้าใช้เป็นเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ จะทำให้หน้าที่การงานก้าวหน้า หรือจะทำให้สุขภาพดีขึ้น หรือป่วยอยู่แล้วทำให้อาการมันดีขึ้นได้